เอาใครยังยืน
ปิดเลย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 
เอาไม้
โอ้โหทีเดียวอีก
ผมเผื่อแทงเพื่อนอ่ะ ตายหนึ่ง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 
ไอ้ห่าวิ่งมาทางนี้เลยวิ่งวนกลับ
ตายตาย
โดน
ตาย
โดนมีด F9
ชุบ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  ไม่เพื่อนโทษ
อย่าแทงกัน
พี่ผมชุบนะพี่
สวยสวย
ขึ้นมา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 
เออเขาแทงกันเราสวยสวยเขาแทงกันเขาแทงกัน
ปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วยระวัง
เอาไม่
พี่
สวย
ขึ้นมามัน
ตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวพี่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
พี่ต้อมพี่ต้อมผมให้พี่โชว์พี่ต้อม
อุ้ย
ก็ไม่ได้ตีเหมือนกันนะ
เอาเกิดมีตัวเกิดมีตัวเกิดมีตัวเกิด
เอาผู้หญิงให้ตายสวย
ผู้ชายอีกผู้ชาย
ปล่อยผมปล่อยผมไม่ปล่อย
เพ่ขึ้นมามาเล่นเลยอยู่จะโดนเองตาย
สวย
อย่าให้เข้ามาไหวคิวไอ้ที่
เข้ากันนะมันไหว
ได้เหรอได้เหรอ
เราได้เรา
ปล่อยปล่อยปล่อย
ระวังแทงกันเอง
อีโบสอง
พี่เป้เดี๋ยวผมจุดให้
อุ้ยตายตายตาย
ชุบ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 เหลือด้วยเล่นเลย เอาทำไมเพื่อนไม่ช่วยเพื่อน
เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวผมเล่นชุบเองเล่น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 
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวผมได้ชุบให้
ที่กูโดนอะไรวะ
พี่ชุบพี่
อีโบได้ป่ะ
พี่ท็อปพี่ท็อปพี่โชว์เลยพี่
อีโบไปสองอ่ะ
ก็จะมีตัวแบบ แต่น้องข้างหลังตัวนึง
คนละหัวกันไม่งง
สวยพี่
ผู้หญิงผู้หญิงเกิด นู่นไปชุบเพื่อนแล้วผู้หญิงอ่ะ
ผมรู้เลยผมโตกันนะ ไม่ติดโอ้
เขาจะชุบไม่ได้เขาจะชุบไม่ได้อย่าให้ชุบอย่าให้ชุบ เขาชุบแล้วเขาชุบแล้วดักเลยเราดัก
เอ๊ะแบบพอกูพูดติดแล้วพอกูติดแล้วติดเพื่อนเลย
ลงมาแล้วจบยังจบ
มันแยกมันแยก
ขอไม้ไป
แยก
ผมจะให้พี่ไม่ต้องห่วง นี่ไง
ลุมเลยลุมเลยลุมเข้าไปเลย
วิ่งมาไหนละ
เยอะ
เจ็บเจ็บแล้วก็ผู้หญิงเจ็บโอ้ยตายแค่ตายแล้ว
หลบไม่ทัน
แตกตัวนึงชุบดิชุบดิชุบดิชุบเพื่อนดิ
อยู่หลังดอก
เฮ้ยพี่ท็อป
เอ้าเหี้ยมาเกิดบนตึกค่าห้าเอ้ยค่าสามว่ะ
ต้องรีบชุบเมื่อกี้เพื่อนเราไม่ค่อยชุบกัน
เกิดแล้วเกิดแล้วผมชุบแล้ว ระวังหลังระวังหลัง
ตัวอีโมเพื่อนมัน
เขาแทงกันเองนั่นน่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอามาชานนท์
เอ้าใครเอาสเก็ตบอร์ดมา
ชุบดิชุบดิชุบดิแทงมาชานนท์ เอาตัวนึงเน้นไปเลย
พี่โจ พี่โจทำหน่อยพี่
ผมไม่รู้ไปชุบมั่วมาแล้ว
เอาไม่ได้เลย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
เร็วๆมันเหลืออยู่แค่หนึ่ง
เพื่อนอยู่จุ๊บเพื่อนอยู่
ตัว
ไม่รู้ว่าชุบใครไม่รู้ว่าชุบหมดแล้วตอนเนี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เหลือสี่แล้ว
โอ้โห
เร็วมันเหลือสอง เขาเหลือสองแล้ว
สี่พี่สามพี่ ชุบพี่ชุบสองเลยพี่
เราเหลือเยอะอยู่
ชุบเพื่อนดีวิ่งหนีเพื่อนที่
เฮ้ยเฮ้ยมันเหลือสอง
พี่พี่เอาพี่
พี่เจบอกกูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เร็วเร็วที่ข้างหลังมันทุบอยู่
ตาย
ชุบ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 
บูทคอมโดนเฮ้ย
3 นาทีแล้ว
ชุบเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเอ้าเล่นเลยเล่นเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เล่นเลยเล่นเลยเฮ้ยพี่กัดพี่ไม่กี่ตัวนึงพี่ไม่กี่ตัวนึงเห็นไหม
ใช่ใช่วิ่งไปแล้ว
ไอพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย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 
ชนะแล้ว
ตัวเดียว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 
แน่นอน
โอ้โห
โอ้โห วิ่งขนาดนั้น
ปุ่มมดครับปุ่มมดวิ่ง
ไม่มีคนชุบยังเหลือ
เอ้ยแอดลงมาแล้วจบ
จบแล้วจบแล้วได้แล้วได้แล้ว
อย่างนี้นี่3-0เลยนะเนี่ย